ข่าวดีโครงการช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีสิทธิ์รับเงินสูงสุดถึง 3,000 บาท สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องซึ่งทางช่องนำข้อมูลสาระดีๆจากมาตรการของรัฐมาฝากวันนี้ก็อีกเช่นกันค่ะทุกคนก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราเอาโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุ 2,000 บาทคือโครงการครอบครัวอุปถัมภ์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพม.มอบเงินช่วยเหลือ 2,000 บาทต่อเดือนหรือสูงสุดถึง 3,000 บาทในกรณีจำเป็นให้แก่ครอบครัวที่รับดูแลผู้สูงอายุที่ยากจนไม่มีคนดูแล วันนี้เราก็นำรายละเอียดของโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ไม่มีผู้ดูแลหรืออยู่ในภาวะพึ่งพิงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในถิ่นเดิมโดยยื่นขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดหรือกิจการผู้สูงอายุนะคะ รายละเอียดโครงการเป้าหมายก็คือสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุที่ยากจนไม่มีคนดูแลหรือมีข้อจำกัดในการดูแลตัวเองเพื่อให้สามารถดำรงชีพในชุมชนได้ เงินช่วยเหลือคือ 2,000 บาทต่อเดือนต่อผู้สูงอายุ1คน อาจจะเพิ่มเป็น 3,000 บาทหากมีความจำเป็นและเหมาะสมนะคะคุณสมบัติของผู้สูงอายุคือฐานะยากจนไม่มีผู้ดูแลหรืออยู่ลำพังอยู่ในภาวะพึ่งพิงมีผู้ดูแลแต่ผู้ดูแลก็อยู่ในภาวะที่พึ่งพิงเช่นว่างงานหรือพิการ คุณสมบัติครอบครัวอุปถัมภ์เป็นบุคคลที่รับดูแลผู้สูงอายุนั้นๆ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกรมกิจการผู้สูงอายุหรือกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นั่นเองสถานที่ที่ยื่นขอคือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพมจ.หรือหน่วยงานที่กำหนด สายด่วนโดยตรง 1300 ค่ะสรุปคือเป็นเงินสนับสนุนสำหรับคนที่มาช่วยดูแลผู้สูงอายุที่ขาดโอกาสซึ่งมีเงื่อนไขเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุและครอบครัวผู้ดูแลนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแลนะคะทางรัฐบาลก็จัดสรรโครงการนี้มาช่วยเหลือนะคะ สำหรับใครที่มีข้อคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ